มาจ้า แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็ยอดติ้วจ้า แซ่บๆสมๆนัวๆเลยจ้า เห็ดเผาะอปอแอแป้ค่ะ อ่อนๆกรอบๆเลยจ้า Hello Hi จ้า แกงเห็ดเผาะกันจ้าวันนี้ เห็ดเผาะที่เฮาถนอมอาหารไว้เด้อค่ะ ตอนต้นฤดูกาลเห็ดเผาะที่มีเห็ดเผาะเยอะๆนะคะเนาะเฮาก็ซื้อมาไว้หลายๆมาต้มเก็บไว้จ้า นี่ แช่แข็งไว้ อันดับแรกก็เอามาละลายน้ำแข็งก่อนจ้า มาละลายเพิ่นก่อนเด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะพอเห็ดละลายแล้วก็ใส่พริกลงไปจ้า มื้อนี้จะใส่หน่อไม้ส้มนำค่ะ หน่อไม้ส้มของเราจ้าที่เราทำเองนะจ๊ะ ก็จะปรุงรสนะจ้า ได้ชูรสจ้า ชูรสใครว่ากินก็บ่ต้องใส่จ้า แล้วก็น้ำปลาค่ะ บ่ได้ต้มโดนนะคะ เพราะว่าเห็ดเฮานี่ต้มสุกไว้แล้วเนาะ โอเค ชิมรสดูจ้า ใส่หน่อไม้ส้มนำก็สิส้มๆจักหน่อย ออกนัวๆเด้อจ้า ใส่หน่อไม้ส้มก็จะบ่ใส่ปลาร้าเด้อ ปรุงแล้วก็ชิมเบิ่งจ้า เอารสที่เราชอบแหละค่ะ นอกจากความส้มของหน่อไม้ส้มแล้ว ใส่ยอดติ้วนำจ้ามื้อนี้ ใส่ยอดติ้วลงไป แล้วก็ใบอีตู่จ้า หรือว่าใบแมงลักนะคะ นี่แกงง่ายๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ส้มและยอดติ้วจ้า เปรี้ยวคูณสองเลย เปรี้ยวๆ สมๆนัวๆเลยจ้า มาจ้า กินแกงเห็ดเผาะนำกันค่ะ ทำง่ายอร่อยมากจ้า นี่ค่ะ ประโยชน์จากการถนอมอาหารเท่าเนาะค่ะเนาะ แซ่บคือเก่าจ้า เห็ดเผาะก็อ่อนๆ แก่ๆ <laughs> ปนกันไปจ้า มาเด้อมาเด้อ กินแกงเห็ดเผาะจ้า มา มา โอ้ย ลุงว่าหอมมาสั่น ลุงกำนันบอกว่าหอม หอมตัวเนาะ หอมทั้งติ้ว หอมทั้งอีตูจ้า หอมทั้งหน่อไม้ส้มพุ่นนะ อืม น่ากินมากๆเลยค่ะ อ่ะ ลุง ลุง ลุงเทเลย ลุงเทเลย ลุงซอยเท เลยจ้า โอ้ นัว นัว หิวเข่าวค่ะนี่ หิวเข่าวจนสั่น พากันมาแตะหน้า มาแตะหน้าไปเทคอนกรีตว่าหั่น มาจ้า มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า